เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เลยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Roblox นะครับในโหมดSkibidi Warrior นะครับผมโหมดนี้นะครับก็ วันนี้ผมก็มาแนะนำโหมดแล้วกันเนาะโหมดห้องอะไรดีๆผมก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับ Skibidi ก็ทำไมอาจจะมีคนถามนะครับว่าเอ้ยพี่ทำไมถึงไม่ไปเล่น Tower Defense นะคือมันเล่นแล้วมันรู้สึกทรมานคุณผมพูดตามตรงเลย คือเขาเรียกว่าอะไรดีก็คือมันไม่ได้ทรมานอะไรกับอะไรนะมันทรมานกับการเล่นว่าแต่ละรอบนี่คือกว่าจะได้เงินนี่คือ คุณต้องล่อไปประมาณ 10 นาทีหรือ 15 นาทีนะครับถ้าเล่นคนเดียวก็คือไม่ไหวจริงนะครับก็แน่นอนครับวันนี้ที่ผมมารีวิวในโหมดนี้ก็คือมีสิ่งดีๆมาบอกแน่นอนนะครับก็ มันก็จะมีตัวนี้ครับผมก็คือโหมด Warrior เนี่ยก็คือคุณจะได้เล่นตัวละครที่คุณต้องการนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเติมเอาง่ายๆก็คือไม่จำเป็นต้องเติม ซึ่งผมเล่นไปแล้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวละครก่อนก็คือมันจะมีตัวนี้ ตัวนี้อะไรประมาณนี้ คือตัวละครทุกตัวมีอันนี้หมดนะครับ มี skill ของตัวเองหมด ก็คือเล่นไปเรื่อยๆ คุณก็จะได้ของที่ดี แล้วก็มี unit ให้ลอง test ฟรี นะครับผมก็คือลองเยอะเลยนะครับสำหรับสายฟรีก็คือไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ ก็แน่นอนฮะถ้าสมมติว่าใครอยากเติมประมาณนี้นะครับผม ก็จะมีค่า buff damage หรืออะไรต่างๆนะครับ หรือว่า unit ที่คุณต้องการประมาณนี้เยอะแยะเลยนะครับ ต้องก็แนะนำให้มาลองดูแล้วกันเนาะเพราะว่าผมก็บอกอะไรไม่หมด แล้วก็แน่นอนฮะ มันจะมีอยู่ตรงฟรีตรงนี้นะครับผม free time free Titan นะครับ นี่ตรงนี้สำหรับผู้เล่นที่เล่น ด่านนะครับก็คือเล่นด่านก็คือไปถึงด่าน อะไรพวกนี้ตามที่มันกำหนดก็คือมันจะได้ของประมาณนี้เลย ซึ่งผมเล่นได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมส่วน gameplay เดี๋ยวผมค่อยว่ากันทีหลังเนาะเดี๋ยวอธิบายตรงร้านค้าตรงนี้ก่อน ก็มันก็มี ของตกแต่งของตกแต่งนี่ก็คือเอาไว้แบบว่าเพิ่ม buff damage อะไรประมาณนี้ แล้วก็ อันเรือนี่ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับว่าเขาเรียกว่าอะไรดีก็คือ เวลาคุณไปเล่นโหมดของเนี่ยผมกดใน teleport ตัวนี้ special ตรงนี้นะครับผมก็คือมันจะมีของให้แล้วก็ Zombie Universe นะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็จะมีของแจกเหมือนกันนะครับผม ก็ หลักๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี skill ที่ผมอัพยังไม่หมดนะครับ ก็คือกะว่าจะเอา item นี้นะครับ ก็มันก็จะมีแบบว่าคุณ item ก็คือเอาง่ายๆครับ คือเล่นเล่นได้เพลินนะครับผมก็คือผมก็มาติดตัวนี้แหละ แล้วก็ พวกกาชาอะไรพวกเนี้ย แล้วก็พวกกาชาด้วยมันก็จะมีบอกนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมก็มีอีเวนต์นะครับ นั่นก็คือนี่ตัวนี้เลยนะครับผม Time Left นะครับ Skibidi ตัวนี้นะครับลองมากดที่อีเวนต์นี้ดู เราสามารถลองได้ 5 ครั้งนะครับ เดี๋ยวผมมา test ให้ท่านผู้ชมดูเลยเนาะก็ภาพตัวละครโมเดลมันจะ bug นะครับผมก็ให้ผมลองออกเข้าเกมใหม่ประมาณนี้ ก็คือเราจะได้สู้กับบอสแล้วก็ไอเทมที่เราจะได้นะครับก็จะมีพวกการ์ด ไอ unique ทดลองเล่น30นาทีนะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่ประมาณนี้นี่เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ XP Booster เงิน อันโนไม่ได้ของหรือว่าเพชรนะครับผมเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อนเนาะ นี่เดี๋ยวอีเวนต์ให้ดูก่อนแล้วก็สิ่งที่จะได้นะครับประมาณนี้ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือ unit 100% 100% 100% แล้วก็เพชรนะครับผมประมาณนี้ซึ่งเพชรเอาไปทำอะไรซึ่งเพชรเอาไปทำอะไร มาที่ตรงนี้ครับตรงอีเวนต์เนาะ เดี๋ยวเพิ่มดิ มาที่อีเวนต์ก่อนนะครับผมก็ตัวนี้นะครับผม จะสังเกตว่าผมได้มาแล้วก็บวกสล็อต นะครับแล้วก็ตัวนี้ คือจริงๆมันเป็นเกี่ยวกับว่าคุณต้องเกิดใหม่ประมาณ80นะครับอันนี้ผมเพิ่ง47เองนะครับผมแล้วก็อีเวนต์เดี๋ยวมาที่อีเวนต์มันมีอีเวนต์2อัน ที่อีเวนต์เพชรนะครับผมเพชรที่เราได้จากที่เราเล่นเนี่ย มันก็มาซื้อตัวนี้ได้นะครับหรือแบบว่าพี่ผมไม่อยากได้ตัวนี้มันไม่เท่เลยมันมีร้านค้าที่มีซื้อตัวอื่นอยู่ครับ ประมาณนี้ซึ่งผมแน่ๆก็คือนี่ครับมันดีตรงที่ว่าบวก damage ประมาณนี้ นะครับแล้วก็สามารถเช็คอินนะครับเช็คอินก็คืออย่างน้อยคือคุณได้ 10,000 แน่ๆ <laughs> ภายใน7วันนะครับ ก็มันจะมีพวก Battle Pass อะไรต่างๆนี้นะครับ Battle Pass มันก็จะได้ตามพวก quest อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ยังไม่เปิดตอนนี้หรอกแล้วก็นี่ฮะก็คือถ้าสมมติว่าคุณเล่นน่าจะประมาณแค่2วันก็3วันก็น่าจะได้แล้วล่ะประมาณนี้อันนี้ผมเพิ่งได้2วันเองนะครับผมก็ trade ก็เหมือนเดิมฮะแบบว่าอยากได้ trade กับใครก็ trade เลยประมาณนี้นะครับ ก็จะมีผู้เล่นมากมายนะครับซึ่งตัวนี้ก็คือได้รับความนิยม 97 หรือ 88% อยู่นะครับก็คือถือว่าคุ้มนะครับผมก็มันก็จะมีด่านอะไรพวกเนี้ยผ่านปนานาไปประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมมาถึงแค่ตรงนี้ก่อน ก็ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวอาวุธที่ผมใช้นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ที่ผมได้ก็คือพลังโจมตี9ล้านนะครับผมแล้วก็พวก coin ก็คือเหมือนว่าเป็น rune นั่นแหละผมเรียกว่า rune แล้วกัน rune เอามาใส่แล้วก็มันจะบวกค่า damage ให้นะครับผมแล้วก็ skin นะครับ skin ก็มีมากมายนะครับแล้วก็ไอที่ผมสำคัญที่แนะนำเลยหากสมมติว่าคุณผู้ชมเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับแบบว่าเอ้ย มันมีของให้ปลดแล้วเราจะได้สล็อตบวก1 unit ก็คือสล็อต1 unit เนี่ยมันจะเอาสามารถมาเปิดล็อกตัวนี้ได้ตรงนี้นะครับข้างบน ตอนนี้คือที่ผมใส่ได้เป็น4ถ้าสมมติว่าผมได้ก็คือมันก็จะเป็น5ประมาณนี้ก็คือสามารถใส่ได้ unit ได้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้เนาะ ก็พูดพลาดเทอมนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าเนาะว่าตัวโหมดเล่นมันเป็นยังไง ก็เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงนะครับอาจจะไม่ได้ยินเสียงกันนิดนึงเพราะว่าตัวละครคือมันค่อนข้างจะดังเลยอันนี้ผมสามารถกด auto ได้นะครับตรงข้างซ้ายบนนะครับผมก็คือมันมีแบบให้เล่นกับเพื่อนแล้วก็ ไอเล่นโซโล่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้ฮะเราเล่นไปถึงข้าง wave 50 ก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะพาไป ไปเล่นโหมดอีกโหมดนึงก็คือพวกนี้นะฮะ special ตรงนี้ 2 อันนี้เลยนะครับผม ก็ถือว่าของที่ให้มาก็คือถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็ถ้าสมมติว่าพี่ครับพี่ครับว่าแต่ไอ unit ตรงนี้มันได้มาจากไหนก็ได้มาจากตรงพวกนี้นะครับประมาณนี้ก็คือมันก็จะ drop ให้แบบว่าพวกเป็น rune แล้วก็ unit ฟรีอะไรประมาณนี้ครับก็คือเล่นไปเรื่อยๆแล้วมันก็ drop ให้ประมาณนี้มัน drop ให้ผมรัวๆอยู่ตอนนี้ นะครับเนี่ยอะไรของอะไรพวกนี้ก็เอามา craft ได้นะครับเอามา craft แล้วก็เสริมพลังให้กับอาวุธเราได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับคนที่เบื่อกับTower Defense ก็มาเล่นตัวนี้ได้เนาะอันนี้ผมก็แนะนำไปก่อน อันนี้ก็ลองมาเล่นดูก่อนก็ได้ครับเผื่อแบบมีตัวอะไรที่คุณอยากได้ประมาณนี้โอเคถึงบอสพอดีเนี่ยโอเคมันก็จะเล่น auto ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าคนเราต้องการประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเล่นตัว teleport ตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมก็คือ challenge ตัวนี้นะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีของอัปเกรดที่ผมใช้อยู่ตรงพื้นตรงนี้นะครับผม ก็ไอ้พวกนี้นะครับประมาณนี้เลยเนาะ ก็คือของผมมันเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับผมก็คือมันจะบวกกับ damage อะไรพวกเนี้ยแต่ที่มันบวกดีๆเลยนะมันเป็นสีแดงนะครับนั่นก็คือตัวนี้ เลยนะครับ ตัวสีแดงก็คือมันจะเหมาะ โอเคก็เริ่มเกมเลยดีกว่านะเพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบว่าไปหาพวกของ gem อะไรพวกนี้ต่างๆเฉยๆนะครับผมก็คือเอาพวกนี้มา up skill เฉยๆนะครับ ก็อันนี้เล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆ wave ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ในมือถือก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ เนี่ยของที่เราได้ก็ได้ประมาณนี้นะครับเอามาอัปเกรดอะไรพวกนี้ว่าไป อันนี้เล่นสักถึง25 wave ก็พอเนาะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ว่ามันไม่ได้เงินนะครับแต่ที่ผมจะพาไปเนี่ยก็คือไอ้ที่น่าสนใจก็คืออันสุดท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยบอสมาปุ๊บผมก็คือตายนะครับ โอเคถึง wave ที่26แล้วเราไปเล่นโหมดอื่นโหมดต่อไปนะครับก็คือ Special ตัวนี้นะครับผม ของที่เราได้ก็ตามที่ผมบอกครับก็คือมันจะมีประมาณนี้นะครับผม ก็เอาไว้เก็บไว้ก่อนเนาะอะไรแบบนี้เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน มาตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้นะครับมันดีตรงไหนก็คือมันดีตรงนี้ฮะมันมีตัวละครให้แจก นะครับผมนี่ ตรงนี้เลยนะครับถ้าสมมติว่าคุณอยากได้ตัวละครไหนในโหมดตัวนี้หรือของอะไรต่างๆมันได้อยู่แล้วนะครับผม ก็ตัวนี้นะครับผมก็คือให้เรามา Defeat Hard Mode 1 Time ก็คือเอาเพชรนั่นแหละ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่นตัวนี้เลยแล้วกันเนาะ เพื่อให้อันนี้ Defense what 50 in 5 time ก็คือเล่นอันนี้โหมดนี้50 ครั้งนะไอ้ไม่ใช่ดิ50 5 ครั้งนะครับเอาง่าย5ครั้งเพราะผมเล่นไปแล้วล่ะก็ถือว่าค่อนข้างยากอยู่แล้วก็มีตัวไททันที่เยอะนะครับผมพวก กล้องวงจรอะไรพวกนี้ ก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมประมาณนี้เมื่อใส่อะไรพวกนี้ติด critical อะไรที่ว่าไปนะครับผมบวก damage บวกอะไรนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปเล่นโหมดตัวนี้อีก Hard Quest ละกันเนาะ สักหนึ่งแมตช์นะครับ ก็ให้มันกด auto เลยนะครับผม นี่คือถ้าระดับยากเนี่ยมันก็จะเป็นแบบมาเนี่ยครับท่านผู้ชม คือมันก็จะแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวมันไม่มีเพื่อนนะครับ ก็คือ Defense Hard Mode 1 time ก็คือมัน เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรดีก็คือ ไอ้โหมดเนี้ยไอ้ แบบเนี้ยครับก็คือมันยังมีคนเล่นน้อยนะครับนี่ครับสิ่งที่ผมได้มานะครับผมนี่ craft ได้นะครับก็มา craft เลยเราไปเล่น Easy Mode แล้วกันเนาะจนถึง มันค่อนข้างจะใช้เวลานานอยู่นะครับผมต้องบอกก่อน เพราะว่ากว่าจะผ่านไปแต่ละ wave ได้นี่คือนานอยู่นะ skill up ครับผมเราก็อัพ damage ไปก่อนเลย เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันถึงบอสตัวสุดท้ายแล้วกันเนาะเพื่อไม่ให้อันนั้นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานอยู่นะครับ โอเคก็ใกล้ถึง wave สุดท้ายแล้วนะครับผม นี่ ถึงไม่น่าจะ wave สุดท้ายพอดีโอเค แล้วก็อัปเกรดเลยแนะนำนะครับผมการอัปเกรดผมก็คือแนะนำเป็น regen เลือดเนาะเพราะว่ามันจะได้ช่วยเวลาเราสู้กับบอสมันจะได้ regen นานๆหน่อย ก็คือเอาง่ายๆคือสู้กับบอสได้นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้บอสมาปุ๊บ บอสสุดท้ายแล้วนะฮะ บอสสุดท้ายของเรานะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็ มันค่อนข้างที่จะเล่นง่ายอยู่นะครับสำหรับ Easy Mode ซึ่ง คือมันจำกัดนะครับผม Tolerate Limited Top นะครับผมก็คือค่อนข้างที่จะยากอยู่ อ๋อเอาซื้อได้แล้วเหรอ 15,000 นะครับ ก็สมมติว่าผมสนใจตัวไหนผมก็จะซื้อตัวนั้นเลยนะครับผมซึ่งผมที่แน่ผมสนใจตัวข้างล่างนี้นะครับเมื่อใส่ปุ๊บจะเพิ่ม SP แต่ประเด็นคือผมอยากได้ damage นะครับ แป๊บหนึ่งนะหาดูก่อนเนาะก็ใครอยากได้ตัวไหนก็เลือกเลยประมาณนี้ละกัน ว่ามันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดีคือมันความ ตัวละครที่เราชอบมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ part นี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันเนาะหากสมมติว่าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปเล่นโหมดนี้กันเยอะๆนะครับผมเอาตามตรงคือผมก็หาโหมดอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับผมแต่ถ้าอะไรที่มันเล่นเพลินผมก็จะมาแนะนำแล้วอีกละกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไว้เพียงเท่านี้ละกัน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเล่นเพลินๆมีของอะไรให้ทำเยอะๆอยู่แล้วนะครับผม งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ